สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง MODIFY WATCH COMPANY Limited นะครับ ซึ่งวันนี้จะพามาชมผลงานการขัดตัวเรือนแล้วก็กระชับสายจากทาง MODIFY WATCH COMPANY Limited นะครับ นาฬิกาที่ใช้ไปนานๆนะครับ อาจจะเกิดสายย้วยนะครับ ไม่ฟิตกระชับนะครับ แล้วก็บริการนี้จะหาที่ทำยากนะครับ เพราะว่าผลงานที่ออกมาสวยงามและดูดีนั้นจะหาแทบไม่ได้แล้วนะครับ ในปัจจุบันนะครับ ก็สถานที่ที่ให้บริการนั้นก็มีน้อยมากนะครับ แต่การขัดตัวเรือนนั้นก็จะหาได้ทั่วไปนะครับ แต่งานกระชับสายและงานเนี้ยบหาแทบไม่ได้แล้วในปัจจุบันนะครับ แล้วก็ร้านที่รับทำก็มีราคาที่ค่อนข้างจะสูงมากนะครับ แต่ว่าถ้าหาที่ทำไม่ได้นะครับ หรือว่าสนใจที่จะมาใช้บริการนี้นะครับ ที่ MODIFY WATCH COMPANY Limited นั้นมีให้บริการนะครับ การขัดตัวเรือนกระชับสายและงานนั้นยังคงคุณค่าของนาฬิกาไว้ด้วยลายขัดหรือเสี้ยนขัดที่เป็นฟอร์ม Original ฟอร์มเดิมของนาฬิกานั้นให้คงความ Original เอาไว้นะครับ เช่นลายการขัดของตัวเรือนนะครับ ก็จะเป็นเงาสลับด้านนะครับ แต่ว่าเส้นในการทะแยงมุมขององศานาฬิกาที่มีเหลี่ยมมุมที่เหมือนเดิมนั้นจะทำได้ค่อนข้างยากนะครับ มาดูภายใต้ฝาหลังนะครับ จะเห็นได้ชัดว่างานขัดเสี้ยนนั้นจะเนียบมากๆเลยนะครับ เพราะว่าจะเหมือนของใหม่เลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสายแบบสองกษัตริย์นะครับ ตรงกลางนั้นจะเป็นทองคำ สิบแปด เค นะครับ ส่วนด้านข้างนั้นจะเป็น stainless steel นะครับ ลายตรงนี้ก็ขัดค่อนข้างจะยากเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็สภาพสายที่การผ่านการใช้งานนั้นก็มีส่วนที่สำคัญนะครับ เพราะว่าการกระชับสายนั้นต้องเปลี่ยนชุดสลักทั้งชุดเลยนะครับ แล้วก็ข้อต่อที่มีอยู่นะครับ ถ้าหากสึกหรอเกินไปอาจจะต้องเติมเนื้อบ้างนะครับ แต่ว่าสำหรับทั้งสองเรือนนี้นะครับ ทั้งหน้าที่เป็นหน้าทองแล้วก็หน้าน้ำเงินนั้นไม่ต้องเปลี่ยนในชุดของสลักเลยนะครับ ก็สามารถทำได้แล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลงานที่นำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ แล้วก็ถ้าหากท่านใดนะครับสนใจบริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง MODIFY WATCH Company Limited นะครับ ไม่ว่านาฬิกาของท่านนั้นจะเป็นแบรนด์อะไรนะครับ ไม่ว่านาฬิกาของท่านจะเสียหายมากน้อยเพียงใดนะครับ เราก็สามารถเซอร์วิสได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เรายังมีบริการติดฟิล์มกันรอยนาฬิกาด้วยนะครับ เป็นบริการติดฟิล์มกันรอยนาฬิกาทุกแบรนด์นะครับ แล้วก็ที่ MODIFY WATCH COMPANY Limited นะครับ มีบริการ training ช่างซ่อมนาฬิกาด้วยนะครับ หากท่านใดนะครับที่สนใจในการจะมาเรียนซ่อมนาฬิกานะครับ ฝึกซ่อมนาฬิกาเป็นนะครับ ที่นี่ตอบโจทย์ทุกอย่างเลยนะครับ เราจะมีคลิปดีๆอย่างนี้ลงทุกวันนะครับ พร้อมกับการเล่าประวัติศาสตร์นาฬิกาที่เซอร์วิสให้ทุกท่านฟังนะครับ ฝากติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆอย่างนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับ สำหรับวันนี้เราลาไปก่อน สวัสดีครับ